สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้คนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้พี่เป้มี ตัวเลขของปฏิทินคำชะโนดนะคะ ปฏิทินคำชะโนด พ.ศ. 2565 ทั้งปีนะคะ ทั้งปีเลย ซึ่งปฏิทินคำชะโนดถือว่าเป็นอีกหนึ่งปฏิทินที่ ให้ตัวเลขค่อนข้างแม่นยำและเข้าบ่อยที่สุดนะคะ เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่เดือนหนึ่งเลย เดือนมกราคมเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวปฏิทิน ซึ่งก็มีตัวเลขนะคะ ซึ่ง ระหว่างถ้าเลขเด่นนะคะ ก็จะเป็น 7579 ก็จะมีตัวเลขที่ให้มานะคะ ถ้าทุกท่านชอบนะคะ แคปไว้นะ ทุกท่านแคปไว้นะ มีทั้งเลข2ตัวและ3ตัวอันนี้คือเด่นทั้งเดือนนะคะ เด่นทั้งเดือน วันเดือนมกราคมนี้นะคะ เริ่มต้นงวดแรกก็จะเป็นวันที่ 17 นะทุกคน 17 มกราคมนะคะ ซึ่งวันที่ 16 นี้เป็นวันครู 16 เป็นวันครู แต่ หวยไม่ออกนะ 16 อ่ะ หวยไม่ออก ออกมาเป็น 17 เดือนมกราคมของทุกปี ตัวเลขเนี่ยนะคะค่อนข้างเข้าบ่อยเดินดีนะคะ ถึงจะผิดพลาดบ้าง ก็ถือว่าน้อยนะคะ ไม่เข้าถือว่าน้อยนะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เลขเด่นคือแบบว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะเข้าบ่อย อันนี้คือเดือนมกราคมนะคะ เดือนที่2นะทุกคน เดือนที่2ก็คือนี่เลยค่ะ เดือนที่2เดือนกุมภาพันธ์ อันนี้คือ เลขเด่นนะคะ เลขเด่นที่หัวปฏิทินนะทุกคน แต่ส่วนมากคนก็จะมองจับจ้องมาที่เลขประจำวัน 1 กุมภาพันธ์นะคะ 1 กุมภาพันธ์เลขเด่นคือนี่เลยค่ะนะคะ หลายๆท่านชอบแคปไว้นะคะ แคปไว้ อันนี้คือเลขเด่นประจำวันที่1เดือนกุมภาพันธ์ วันที่2นะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิงวดที่2ก็คือ 16 กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้คือเลขเด่นนะคะ แคปไว้นะคะ พี่เป้จะลงให้แบบทั้งปีเลยนะคะ ตลอดทั้งปี 2565 นะคะทุกคน เดือนที่3 เดือนมีนาคม เลขเด่นที่หัวปฏิทินนะคะ อันนี้คือเลขเด่นที่หัวปฏิทิน มีนาคมนะคะ วันที่1อันนี้คือเลขเด่น นี่เลยนะคะ แคปไว้นะจ๊ะนะคะ วันที่16นะคะ 16 มีนาคมคือตัวนี้ค่ะ 16 มีนาคมคือตัวนี้นะคะ เลขปฏิทินคำชะโนดถือว่าเป็นอีกหนึ่งปฏิทินที่ค่อนข้างให้แม่นยำนะคะทุกคนค่อนข้างให้แม่นยำเข้าบ่อยเดินดี เดือน4เมษายนนะคะเมษายนก็เลขหัวปฏิทินเนาะนี่นะคะ สวยนะคะเซฟไว้นะคะ1เมษายนนะคะอันนี้คือเลขงวดวันที่1เมษายนซึ่งให้ไม่เยอะนะทุกคนถือว่าให้ไม่เยอะนะคะ ตามมาด้วย16เมษายนนะคะ16เมษายน ก็จะเป็นเลขพวกนี้นะคะ แคปไว้นะชอบก็แบบ เรามาดูว่าสถิติของเดือน ของปี 2565 จะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะคะจะเข้ามากน้อยแค่ไหน เดือนเมษาผ่านไปเดือนพฤษภาคมนะคะเดือนพฤษภาคม อันนี้คือหัวปฏิทินเดือนพฤษภาคม ก็จะเป็นตัวเลขแบบ สำหรับหัวปฏิทิน3ชุดตรงหัวเนี่ยคือใช้ได้ตลอด ทั้งเดือนนะคะแต่ก็เป็นแบบพวกประจำวันก็จะเป็นเลขนี้นะคะเลขนี้ เลขเด่นเนี่ยอันนี้คือเลขเด่นตรงหัวแล้วก็นี่ นะคะพฤษภาคมออกวันที่2เนาะเพราะว่าวันที่1คือวันแรงงาน ตามมาด้วย16พฤษภานะคะ16พฤษภาคม ก็คือจะเป็นเลขเด่นตัวนี้นะคะ แต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะว่ามันบนหรือล่างนะคะบนหรือล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มิถุนายนเดือนที่6มิถุนายนแล้วนะคะนี่เลย เลขเด่นนะคะเลขเด่น นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะทุกคน ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ1มิถุนายน ตามมาด้วย16มิถุนายนนะคะ16ก็จะเป็นเลขนี้ ให้มา6ชุดนี่ถือว่าไม่เยอะนะทุกคนถือว่าไม่เยอะนะคะผ่านไปสำหรับเดือนมิถุนายน ตามมาติดๆคือเดือนกรกฎาคมนะจ๊ะกรกฎาคมเด้อพุ่นนะพี่น้องตัวเลขมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะคะเปรียบเทียบนะระหว่างหัวปฏิทินแล้วก็ตัวเลขตัวนี้นะคะอันไหนที่แบบ มันเข้ากันนะคะอันนี้คือ1กรกฎาคม2565เลขเด่น1กรกฎาคมตามมาติดๆ16กรกฎาคมนะคะ16กรกฎาคม นี่เลยทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ นี่ อันนี้คือ16กรกฎาคม ถัดไปคือเดือนสิงหาคมอันนี้คือเดือนสิงหาคมนะคะเดือนสิงหาคมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะส่วน1สิงหาคมก็จะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนี้ เลขนี้คือเลขที่แบบเลขเด่นคัดเฉพาะเลขเด่นนะคะ ส่วน16สิงหาคมก็จะเป็นเลขนี้16สิงหาคมก็จะเป็นเลขนี้นะคะ อันนี้คือ16สิงหาคม ตามมาติดๆด้วยเดือนกันยายน เดือนกันยายนนะคะอันนี้คือเดือนกันยายนก็จะมีอันนี้คือเลขหัวปฏิทิน นี่นะคะอันนี้คือ1กันยายน1กันยายน ตามมาด้วย16กันยายนตัวนี้ นะคะ ชอบก็คือแบบแคปไว้ก่อนอะแคปไว้ก่อนเพื่อที่จะดูตัวเลขนะคะเพื่อที่จะดูตัวเลขเนาะนี่นะคะ อันนี้คือเดือน10เดือนตุลาคมนะคะเดือนตุลาคม ก็นี่เลย นี่เลยนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า1ตุลาคม อ่ะอันนี้คือ1ตุลาคมนะ อยากรู้ว่า เดือนปีหน้าปี2565ปี2565เลขติด7จะยังคง มาอีกเหมือนปี2564หรือไม่นะคะ อันนี้นะคะตุลาคมคือ16ตุลาคมเด้อ ตุลาคมผ่านไป เดือนพฤศจิกายนนี่นะคะเดือนพฤศจิกายน อันนี้นะคะก็เป็น งวดที่1ไม่ใช่ดิงวดประจำเดือนพฤศจิกายน นี่นะคะ เลขหัวปฏิทิน นี่1พฤศจิกายน1พฤศจิกายน อันนี้คือ16พฤศจิกายน16พฤศจิกนี่ตัวนี้นะคะ ถัดไปก็คงจะเป็น เดือนธันวาคมแล้ว เดือนธันวาคมนี่ หัวเลย หัวปฏิทินคือตัวนี้เลยนะคะ แคปไว้นะจ๊ะแคปไว้ นี่1ธันวาคมอันนี้คือ1ธันวาคม ถือว่ามาแชร์กันนะคะถือว่ามาแชร์กัน อันนี้คือ16ธันวาคม ถัดมาก็จะเป็น30ธันวาคมคือพิเศษหน่อยอ่ะพิเศษหน่อยเดือนธันวาคมของทุกปีหวยออก3ครั้งนะคะหวยออก3ครั้งออกวันที่1ออกวันที่16แล้วก็ออกวันที่30พิเศษหน่อยก็คือออก3ครั้งนะคะถ้าทุกท่านชอบนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆกันนะคะโชคดีตลอดทั้งปีนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบลอตเตอรี่นะคะพี่เป้ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ by พี่เป้นะคะ @pe1919 @pe1919 ฝากทุกท่าน อุดหนุนพี่เป้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ